เพราะว่าลาคาญนะไม่ใช่ติดงานไปออกรายการในรายการสดเหมือนกันก็เลยต้องรีบออกจากรายการมันออกได้กับมันอยู่ได้แค่สองโมงมันรายการมันชนกันดีเพราะรายการของกระแสเวลาไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเขาจะกระทนห,หนันมากเวลาโทรหาอาจารย์เนี่ยเขาจะโทรประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มทุกวันอนะ่ะสมมติพวกเนี้ยจะให้ไปออกรายการคืนเนี้ยโทรมาแล้วสี่ทุ่มโหนกระแสโทรมาแล้วแล้วเราก็ต้องแบบบางทีเรามีงานไงเราก็ต้องพยายามโยกเลื่อนงานเพราะว่าบางทีถ้าโหนกระแสมา,มามันเป็นประเด็นสําคัญไง ถ้าเป็นประเด็นสาคัญเนี่ยเราต้องไปชี้แจงเราต้องพยายามไปคือถ้ามีประเด็นเนี่ยมันต้องไปเราพยายามจะขอเลื่อนเขาอย่างวันนั้นไปบรรยายโรงงานโรงพยาบาลตํารวจอย่างเงี้ยแล้วเวลามันชนกันบันพอคุณโรงพยาบาลตํารวจอุตส่าห์เลื่อนให้เลื่อนเวลายโยกไปเป็นช่วงเช้าแทนหรือช่วงบ่ายแทนอย่างเงี้ยให้อาจารย์เด้ไปออกรายการก่อนเราก็เห็นว่าเออเราจําเป็นต้องไปเคลียร์นะถ้าเราไม่ไปเคลียร์มันยังเป็นดราม่าทางสังคมเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันวันนั้นก็จบได้ดีพระที่โจทย์อาจารย์ก็เข้าใจกันแล้ววันนี้ก็ เป็นกัลยะาณมิตรต่อกรารแะก็มีความศรัทธาต่อท่านในวันนั้นคําถามคือเมื่อกี้กูพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ยกระดอนไปไหนก็ไม่รู้นะเวลาเราประสบความสําเร็จในการใช้ชีวิตเราต้องรู้ให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วมันคือเราเองที่เป็นคนสร้างเหตุปัจจัยโดยอาศัยหลักคาสอนหลักสัจจะความจริงของโลกไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธศาสนาพุทธมันตั้งขึ้นมาเพราะพระองค์เนี่ยทรงบัญญัติบัญญัติศาสนา บัญญัติความจริงอาจารย์สมมุตินะถ้าในโลกเนี้ยยังไม่มีศาสนาเกิดขึ้นในโลกสมมติทุกวันนี้ศาสนาไม่มีแล้วไม่มีศาสนาพุทธคำถามคือความจริงยังมีอยู่ในโลกนไหมถ้าไม่มีศาสนาพุทธความจริงยังมีไหมการเกิดการแก่การเจ็บการตายยังมีคงยังคงมีอยู่ในโลกไหมยังคงมีอยู่ในโลกแต่ไม่มีศาสนาพุทธศาสนาพุทธหรือสัมมาสัมพุทธะจะเกิดขึ้นในโลก เกิดเพื่ออะไรเพื่อชี้อันนี้เรียกจริงอันนี้เรียกปลอมอันนี้เรียกถูกอันนี้เรียกผิดอันนี้เรียกบุญอันนี้เรียกบาปหลักการแบบนี้เรียกว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกเพื่อบัญญัติความจริงเพราะเราอะไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงสมัยก่อนนระพระเจ้าเกิดขึ้นมาจึงมีลทัทธิความเชื่อมากมายของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เขาเชื่อกันว่าไอ้สิ่งน,นี้จริง แต่เมื่อพระเจ้าเกิดขึ้นบนโลกพระองค์จึงทรงบัญญัติความจริงว่าอันนี้สิเรียกว่าจริงอันเนี้ยเรียกว่าเชื่อดังนั้นศาสนาพุทธเกิดขึ้นไม่ใช่ศาสนาที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยไปยอมรับนับถือหรือเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ในโลกนี้ไม่ใช่แต่ศาสนาพุทธเกิดขึ้นเพื่อให้พระองค์เนี่ยได้บัญญัติสัจจะความจริงจึงบัญญัติความจริงนั้นเพื่อให้พวกเราศึกษาเล่าเรียน จะได้เดินถูกต้องตามหลักสักจจะความจริงนั้นแล้วเดินออกจากสมมุติในความไม่จริงออกได้ดังนั้นอย่างที่อาจารย์พยายามบอกสอนหลักคำสอนในเจ้าอาจารย์พยายามบอกสอนหลักสักจจะความจริงว่าฮเฮ้ยการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพัดผ้าผิดหวังจากของเอาไปทิรักมันเป็นทุกข์นะถ้าเราจะยังคงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของเราไอ้สิ่งนั้นจะนํามาซึ่งความทุกข์นะ เทพเทวาไม่สามารถโดนบันดาลชีวิตเราได้นะทุกอย่างอยู่ที่เหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตของเรานะการอ้อนวอนขอร้องการบูชบาสัล่าวการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วการอ้อนวอนขอร้องโดนบันดาลไอสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถช่วยเหลือในชีวิตเราได้นะอาจารย์กําลังชี้ให้เห็นตามหลักคําสอนพระเจ้าแต่ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของเราเองไม่เกี่ยวกับอาจารย์ไม่เกี่ยวกับคําสอนไม่เกี่ยวกับพระเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตามคําสอนได้ถ้าเราศรัทธาในคําสอนพระองค์ได้เราจะได้ประโยชน์ที่ตัวเองแต่ถ้าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธาแต่เราเชื่อศรัทธาในสิ่งอื่นก็แค่เชื่อศรัทธาในสิ่งอื่นไปไม่มีใครว่าเลยเลยดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามบอกพยายามสอนตามหลักคําสอนพระเจ้าเพื่ออาจารย์ต้องการชี้แจงหลักความจริงเท่านั้นเพื่อให้เรารู้ว่าในโลกเนี้ยความจริงมันเป็นแบบนี้เพราะพระพุทธเจ้าเราเนี่ย เป็นสัพพันญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุไม่มีใครรู้ยิ่งกว่าพระองค์แล้วพระองค์ทรงรู้ยิ่งรู้พอคําสอนของพระองค์เนี่ยไพราะในเบื้องต้นไพราละในท่ามกลางไพราละในที่สุดสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอัฏฐะและพยัญชนะสมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมหมดแล้วไม่จําเป็นต้องบับัญญัติเพิ่มไม่จําเป็นต้องตัดทอน ทุกอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ตามหลักเหตุหลักผลเราจึงเชื่อมั่นในหลักคาสอนของพระองค์ได้เลยอาจารย์พูดมาเนี่ยใกล้มาหมดเวลาและอีกประมาณสิบกว่านาทีเนี่ยพวกเราเริ่มเห็นหลัจจากความจริงในการใช้ชีวิตว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องยากมันคือการใช้ชีวิตในปัจจุบันของพวกเราเพราะชีวิตของพวกเราคือความจริงธรรมะของพระองค์คือความจริงความทุกข์ในชีวิตเราเป็นเรื่องจริงการเสียใจในชีวิตเรามันเป็นเรื่องจริงความสุขบ้างไม่สุขบ้างมันก็เป็นเรื่องจริงการร้องไห้น้ําตาไหลก็เป็นเรื่องจริง การเป็นนี่เป็นทุกข์ในโลกก็เป็นเรื่องจริงความรักเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกก็เป็นเรื่องจริงมันจริงทั้งหมดเลยและพระองค์ทรงสอนความจริงเหล่านี้ให้เรายอมรับตามความเป็นจริงให้ได้แต่ถ้าเราสอนแล้วได้ยินได้ฟังแล้วแต่เรายอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้ก็ทําอะไรทุกต่อไปคําถามคือทําไมเราถึงยอมรับความจริงไม่ได้เพราะเราไม่ยอมรับในสิ่งนั้นว่ามันจะเดินจากเราไปเราไม่ยอมรับความจริงว่า ไอ้แฟนเราที่นั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะนอกใจเราได้เราไม่ยอมรับเพราะเราเห็นว่าเราคิดว่ามันจะยังคงรักเราตลอดไปเราไม่ยอมรับว่าวันหนึ่งคนที่เรารักมากสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นแม่พ่อจะเป็นบุตรธิดาญาสาวเราพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายเราไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะตายจากเราไปเราไม่ยอมรับในสิ่งนี้ เมื่อวันหนึง่งเขาตายจากเราไปเขาพรากจากเราไปเขาเดินออกจากชีวิตเราไปถูกไหมถูกถ้ายอมรับความจริงได้จะทุกน้อยมากแต่ถ้ายอมรับความจริงไม่ได้ก็ทุกต่อไปพระพเจ้าไม่เคยห้ามให้เราเชื่อในสิ่งใดไม่เคยห้ามให้เราเนี่ยพอมพอใจหรือไม่พอใจในสิ่งใดแต่พระองค์เนี่ยทรงอะไรทรงให้เราเนี่ยยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ใครอ่ะที่ไม่ยอมรับความปว่วยไข้ของตัวเองยอมได้ไหมคาถามคือเราไม่ยอมรับรความปว่วยไข้สุดท้ายเราจะปว่วยแน่นอนนะปว่วยแน่นอนใครในที่นี้มีใครอยากเป็นมะเร็งไหมมีปะ่ะขอดูมือหน่อยสิไม่มีเลยเหรอสักคนไหมเอาสักโรกหนึ่งก็ได้นะมีใครอยากปว่วยไข้ไหมไม่มีใครในที่นี้อยากถูกป่วยระหว่าที่หนึ่งป่ะขอดูมือหน่อยมีไหมอยากถูกป่วยระหว่าที่หนึ่งโอ้โหสมายบานเนี่ะ ทำไมถามว่าเป็นโรคมะเร็งไม่เอาทำไมถกวลงมาที่หนึ่งเอาอ่ะทั้งๆที่มันก็เป็นสิ่งที่ได้มาสูส่เ,สสเราเหมือนกันนะเห็นปะเราไม่ยอมรับความเป็นจริงความจริงคืออะไรเรามีโอกาสเป็นโรคมะเร็งแน่นอนคืออะไรโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะโรคมะเร็งหรือโรคอะไรก็ตามเรามีความป่วยไข้เป็นธรรมดาเราไม่ยอมรับเห็นปะเราไม่ยอมเลือกโรคภัยเราไม่อยากได้ไม่อยากได้แต่มันจะได้แน่นอนไะมมันได้แน่นอนหนีไม่พ้นไม่อยากได้แต่ได้แน่ แต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยปัญญาอ่อนเลยนะมโเนอพบพบเลยว่าชีวิตเนี่ยบางคนเกิดมายังตายอ่ะยังไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งพี่ซัไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายแล้วเกิดใหม่จะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไหนใครในที่เนี้ยน่าจะถึงร้อยคนแล้วหรือเปล่าเนี่ยน่าจะร้อยกว่าคนแล้วเนี่ยใครบ้างเคยถูกรางวัลที่หนึ่งขอดูมือหน่อยมีไหมไม่มีเห็นไหมตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันเนี้ยยังไม่มีถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำแต่ทําไมเราบอกว่าเราอยากได้ในสิ่งนี้ ทั้งๆท,ที่มันเป็นเรื่องไม่จริงสําหรับชีวิตเราแต่ความเจ็บปวดได้ไข้เนี่ยมันจริงแน่นอนแต่เรากลับไม่อยากได้ความจริงเราอยากได้คําหลอกลวงเวลาเราอยากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันจะเลิกปรุปงแต่ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งเวลาซื้อลอตเตอรี่นะเดี๋ยวถ้าถูกยัดใส่กระเป๋าซื้อมาแล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งงวดน,นี้จะเอาไปใช้หนี้ตรงนั้นจะเอาไปโปะตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอเวลาเงินเหลือพ๊กฉันจะเอาไปสร้างบ้านฉันจะจ่ายหนี้มึงถูกระอย่างคาถาม มึงยังไม่ถูกได้ซ้ำแต่มึงกินตนากาไปหมดแล้วมึงโหนนี้หมดสินแล้วสุดท้ายไปคาดหวังในสิ่งที่มีจริงไหมไม่มีจริงอันนี้จังไม่เที่ยงมากเลยแต่สิ่งที่จริงแน่นคืออะไรเกินแก่เจ็บตายพัดภาคผิดหวังจากของเอาเป็นที่รักการเสียใจร้องไห้น้ําตาไหลตีอกชกตัวจะเป็นจะตายเนี่ยสิจริงแต่ยอมรับไหมไม่ยอมรับนั่นแหละในโลกเรามันจึงทุกเวลาไม่ถูกหวยทุกไหมถูก แล้วบอกว่าล่ะเข็ดกูเข็ดแล้วกูไม่เอาแล้วแต่ไงงงวดหน้ามึงเตรียมซื้อใหม่หาเลขใหม่แล้วแต่ตอนแรกบอกเข็ดเข็ดมะไม่เคยเข็ดเห็นมะเราไม่เคยหลาบจํากับความทุกข์ซ้ําๆซากๆาในการใช้ชีวิตของเราเราไม่เคยจดไม่เคยจําเลยทุกซ้ําๆทุกบ่อยๆ่อทุกแล้วทุกอีกทุกซ้ําทุกซากเราทุกจากสิ่งเหล่านี้ตลอดสังสารวัตรอายาวนานในการเกิดการแก่การเจ็บการตายเราไม่ใช่เกิดตายครั้งแรกนะ พระดเจ้าบอกว่าเอาสัตว์ทั้งโลกนี่นะแล้วเอาต้นไม้สัตว์ทั้งหมดในโลกนี้เลยนะสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยมนุษย์ทั้งหมดแล้วเอาต้นไม้ทั้งโลกมาเหลาเป็นไม้เสียบลูกชิ้นแล้วเอาสัตว์ทั้งโลกเนี่ยเอาไม้ที่มีต้นไม้ในโลกเนี่ยมาเสียบสัตว์ทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกเชื่อไหมว่าต้นไม้เนี่ยที่เอามาเหลาเป็นไม้เสียบสัตว์เนี่ยเสียบไม่พอสัตว์บนโลกสัตว์บนโลกมีมากกว่าต้นไม้บนมหาปรัชญมากมายมหาศาล การเกิดการตายของสัตว์เนี่ยมันเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัตรเนี่ยไม่มีมันจบวันสิ้นเลยพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเคยเกิดเป็นอะไรก็ตามเราเคยเกิดเคยแก่เคยเจ็บเคยตายเคยร้องไห้น้ําตาไหลจากการพัดผ้าผิดหวังจะขอไปที่ละมันนับไม่ถ้วนเราเคยเกิดเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาเป็นคนพิการเราเคยเป็นกัสเราเคยเกิดเป็นสัตว์ดินรชันที่ต้องไปให้เขาฆ่ากินเพื่อทําเป็นอาหาร เราเคยเกิดเป็นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาตาเราหิตเป็นกษัตริย์เป็นลูกน้องเป็นเจ้านายเป็นข้าทาบบริวารเราเคยเกิดตายเป็นสิ่งเหล่านี้มาหมดตลอดสังสารวัฏยาวนานเราเคยไปเกิดไปตายในนรกในนรกชานเปรตมนุษย์เทวดาเคยไปมาหมดแล้วเราก็ทุกในทุกทุกภพทุกทุกชาติเจอแต่ความทุกน้องให้น้ําตาไหลทรมานตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกภพทุกชาติตลอดสังสารวัฏอยาวนานพระองค์จึงบอกว่าเบื่อหรือยัง เพียงพอหรือยังต่อความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความสงบลังงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อที่จะออกจากระบบความทุกข์เหล่านี้พร้อมหรือยังที่จะออกจากความทุกข์ในปัจจุบันเรามีโอกาสในการเกิดเป็นคนแล้วซึ่งโกเกิดได้ยากมากในการเกิดเป็นคนแต่ปัจจุบันเราได้มีโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์แล้วแล้ววันนี้การที่ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยจะแผ่ัยศาลไปทั่วโลกก็ยากยิ่งกว่าที่จะมีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นในโลก การจะมีพระเจ้าหนึ่งองค์อุบัติขึ้นมาเพื่อตรสัสรู้ธรรมนี้ก็ยากยิ่งนานๆที่จะมีมาสักครั้งหนึ่งเหตุปัจจัยเหล่านี้ในปัจจุบันเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์หมดแล้วเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วธรรมะของพระองค์ได้แผ่ไพศาลไปทั่วโลกแล้ววันนี้เราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระเจ้าแล้วและเราก็ได้เกิดเป็นคนรวมทั้งเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังสัมมาสัมพุทธะก็บัติขึ้นในโลก แต่ปัจจุบันเนี้เพียงพอหรือยังที่เราจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดกับสังสารวัตรนี้กับการยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ในโลกที่ทําให้เราเนี่ยมีความทุกข์ไม่จบไม่สิน้นเพียงพอหรือยังต่อความเบื่อหน่ายนั้นถ้าเรายังติดในรสอร่อยของโลกนี้เราจะเดินออกจากความทุกข์นี้ไม่ได้แต่ถ้าเราเริ่มมองเห็นโทษเริ่มมองเห็นโทษของรสอร่อยของการเกิดแก่เจ็บตายนี้ถ้าเราม,มองเห็นโทษของมันเราจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนั้นได้ พระองค์จึงตัดศีลสมาธิปัญญาสามตัวเป็นวิถีทางแนวทางในการเดินออกจากกองทุกนี้เรียกว่ามักแปดสามอย่างศีลสมาธิปัญญาศีลห้าข้อพยายามรักษาให้ได้ถ้าเรารักษาศีลห้าได้มันจะเป็นการละเว้นในการที่เราเนี่ยจะไปเบียดเบียนชาวบ้านเขาเมื่อเราไม่เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นวิบากกรรมจะส่งผลแก่เราไม่ได้เพราะเราไม่สราบเหตุผลไม่ต้องรับไม่กินพริก ก็ไม่ต้องรับผลของความเผ็ดร้อนของพริกนั้นถ้าเราไปสร้างเหตุต้องได้รับผลของเหตุปัจจัยนั้นดังนั้นถ้าเราไม่สร้างเหตุของการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติภัยกรรมพูดโกหกดื่มสุราไม่สร้างเหตุแห่งความทุกข์ในห้าตัวนี้เราไม่ต้องรับผลของความทุกข์จากห้าอย่างนี้นี่คืออย่างที่หนึ่งเรื่องศีลจาไว้นะใครจะทําก็ทําไปนะเพราะมันไม่ใช่ข้อห้ามมันเป็นสิ่งที่เรารักษาถ้ารักษาได้ประโยชน์เกิดแก่เรารักษาไม่ได้ ก็โทษเกิดแก่เราเลือกเอาแล้วก็ทุกต่อไปสองสมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งมีสติสัพพัญญาในการระลึกรู้ตัวอยู่กับตัวเองในปัจจุบัขนขณะตลอดเวลาให้เราพยายามรู้เนื้อรู้ตัวให้ได้การรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบัขนขณะคืออะไรวันหนึ่งคืนหนึ่งเราเดินเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยในขณะที่เรานั่งตั้งใจฟังเพลงไปก็มีสติในการตั้งใจฟังมีสติในการตั้งใจฟังอย่าหลงไหลได้เื้มอย่าเพ้อเพลิไปตามอารมณ์ พยายามมีสติสัมป,ปชัญญะเดินมาถ้าจะโยกขาเขย่าวขาเล็กน้อยเขย่าวหัวเล็กน้อยก็มีสติรู้ว่ากาลังขยับร่างกายอยู่เป็นการเคลื่อนไหวรู้อยู่พุทโธพุทโธมันจะพุทโธได้ป่วานในขณะที่มันกำลังฟังคอนเสิร์ตกันอยู่กูว่าลืมพุทโธรหมดนะเออมันจะเยว่เยว่กันอยู่นะเธอคงพุทโธไม่ได้นะแลวอย่าตะโกนแหกปากออกมาในขณะที่เขาสนุกไหมทุกคนพุทโธไม่ได้นะมันจะผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะแต่สามารถทําได้ มึงรอพุดธโทรดูก็ได้นักร้องบนเวทีอาจจะงง,งนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมึงจินตนาการสีเชิญกูมามึงเชิญกูมาฟังมาสอนรรม,มะาก่อนอะแล้วแบบอยู่ในกระแสลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บานมึงคิดดูถ้ามึงเกิดเข้าถึงกระแสแห่งธรรมขึ้นมาในเวลานี้อะแล้วเกิดจเจริญอาณาปณสีขึ้นมาในขณะที่เขากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่จะเกิดอะไรขึ้นกูว่างานกอยอยล,ล่อยเนี่ยแะจะบอกให้นักร้องนี่มีกรี๊เลยนะจะร้องเท่าไหร่ก็บิวอารมณ์ไม่ขึ้นแล้วเพราะอะไรละสังโยชน์ได้ ละการพยาบาเปลี่ยนเปลี่ยนได้เกิดบรรลุธรรมขึ้นในขณะที่กําลังฟังทมอยู่แล้วก็มาจะเข้าคอนเสิร์ตฮาเลยนะกูบหมอให้ที่นี่จะเป็นต้นแบบเลยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราเจริญสติได้เสพทุกอย่างอย่างมีความสุขเราสามารถดูหนังฟังเพลงทุกอย่างได้แต่ประกอบด้วยสติไม่ใช่เรากาลังแบบฟังเพลงคนอื่นอยู่เรากาลังฟังเพลงแล้วเราแบบมันไส้อีกคนข้างๆทำไมเสียงดังจังเลยอีนี่ตัวเหม็นจังเลยเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วแบบกลิ่นตัวมันออกเนี่ยทำไมอีนี่มันยืนบางกูจะเลยวะอกุศลเกิดนะ อากุศลเกิดเวลาเสพคอนเสิร์ตก็ดูของเราไปใครจะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจใครโฟกัสที่ตรงหน้าอย่างเดียวอยู่กับปัจจุบันขนาดนี้ก็เสพกามได้เสพกามได้แบบไม่มีความทุกข์มีความสุขในปัจจุบันให็นป้ามันทําได้ประคองสติไว้อย่าไปคิดอาฆาตพยาบา,บบาทมาก้ายใครเสพของเราไปแก้ไขที่ตัวเองเขาไม่ทําเราแก้ตัวเองตัวสุดท้ายคือปัญญายอมรับตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิตของตัวเองให้ได้ ยอมรับความจริงทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิตประจําวันยอมรับว่าเออในโลกมันเป็นแบบนี้คนเขาเป็นอย่างนี้ตัวเราเองเป็นอย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนั้นเออสังคมมันเป็นแบบนี้เขาด่าเราเขานินทาว่าอะไรเราก็มันเป็นแบบนี้โลกกระทำแปดมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์ก็มันเป็นของมันอย่างนั้นจะไปแก้ไขอะไรใครได้ยอมรับไปตามความเป็นจริงก็มันเป็นของมันเช่นนั้นเองเรากลับมาแก้ไขที่ตัวเองง่ายกว่าจบที่เราเบาที่สุด นี่คือเรื่องของปัญญายอมรับซะไม่ต้องไปวิ่งแก้ไขแก้ตัวเองง่ายที่สุดนี่คือหลักคาสอนพระเจ้าคือสีสมาธิปัญญาแบบง่ายที่สุดหมดแล้วชั่วโมงหนึ่งอขอให้เรานําหลักธรรมหลักเกณฑ์หลักการเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจําวันของเราให้ได้ถ้าเรานําเหตุปจัจจัยเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจําวันของเราไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ในการได้ยินได้ฟังทมแล้วเมื่อได้ยินแล้วต้องนํากลับไปแก้ไขสันดานคือการกระทําของตัวเองให้ได้ ถ้าเราแก้ไขสันดาคือการกระทาทางกายวาจาใจของเราให้สุจริตได้กายวาจาใจทุจริตจะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะในขณะใดกายวาจาใจสุจริตเกิดกายวาจาใจทุจริตจะดับในขณะใดก็ตามกายวาจาใจทุจริตเกิดกายวาจาใจสุจริตจะดับแทนมันตรงกันข้ามมันจะทําได้ทีละอย่างขณะที่ทําชั่วจะทําดีไม่ได้ขณะที่ทําดีจะทําชั่วไม่ได้ขณะที่คิดชั่วจะคิดดีไม่ได้ขณะที่คิดดีจะคิดชั่วไม่ได้ เพราะมันคิดได้ทีละเรื่องมันต้องให้เรื่องชั่วดับไปก่อนเรื่องดีถึงจะเกิดได้มันต้องให้เรื่องดีดับไปก่อนเรื่องชั่วถึงจะดับถึงจะเกิดได้เพราะฉะนั้นมันรู้ได้ทีย่างอ่ะพยายามประคับประค,คองให้มันคิดแต่เรื่องดีๆเมื่อคิดดีคำพูดจะดีการกระทะําก็ดีตามแก้ที่เรานะพยายามปฏิบัติตามหลักคําสอนพระเจ้าให้ได้โอ้โหประชุมนี้ดีนะข้าเจ้าแผงมาว่าฝากเช็คนหน่อยนะเผื่อวันหนึ่งจะมาบรรยายธรรมใช้สถานใช้สถานที่นะเออสถานที่มันเข้าท่าดีไหม น่าจัดมีนิคอนเสิร์ตทำมีนีคอนเสิร์ตทำเดี๋ยวกูมานั่งสวดมนต์นะนะสวดมนต์ให้ฟังไม่ต้องนั่งรองเพลงแล้วก็สอนธรรมะไปวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้อาจารย์จะจัดสวดมนต์ข้ามปีที่หมอเสงนี่รังสิตปทุมธานีคองห,หนึ่งตรงข้ามมอธรรมาศาสตร์รังสิตนะนะวันที่สามสิบเอ็ดสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งรับสามพันคนเพราะห้องประชุมบรรจุได้แค่นั้นมันทําอะไรไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ก็จะสอนวิธีการสัจชายะหรือการสาธยายหลักตามหลักคําสอนให้เราเนี่ยน้อมไปตามกระแสของการสวดมนต์ให้ได้ทุกวันนี้เราสวดมนต์เนี่ยสักแต่ว่าสวดไปตามท่วงทํานองแต่เราไม่ได้ใส่ใจในเนื้อหาอัรรมอาจารย์ก็จะให้สวดไปทีละทีละบทสวดบทหนึ่งอาจารย์จะอธิบายฟังว่าบทสวดเมื่อกี้เนี่ยเราต้องน้อมใจเข้าหากระแสแห่งธรรมยังไงแล้วจะนําหลักธรรมที่สวดมีความหมายว่าอะไรแล้วก็จะอธิบายไปสวดไปอธิบายไปสวดไปแล้วก็จเจริญอาณาพราณีรู้ล,ลงหายใจข้ออกข้ามปี เพื่อเป็นการสร้างกุศลใหญ่พระเจ้าบอกว่าการเจริญอาณาปณสีเนี่ยในสถานที่ใดเวลาใดก็ตามนั่นเรียกว่าสถานที่อันเป็นทพิปอันเป็นทพิปแก่เราเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นแก่เราในขณะนั้นเป็นการสร้างเหตุปัจจัยในการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ใกล้เต็มแล้ว2,400คนและ้ะเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้เอง2,400คนแล้วจะเต็มละ3,000คนเร็วมากใครเผื่อว่าไปได้ อไปได้ก็มีข้าวต้อมอะไราเลี้ยงกันนะบางตอนแรกกะว่าจะเลี้ยงแต่น้ําแต่อีกผู้ลูกศิษย์ตัวนี้ทนาบอกว่าไม่ได้อาจารย์กลางคืนมันหิววันวันไม่ทําหาอะไรต้องแต่แดกอย่างเดียวนะกลางค่ำกลางคืนมึงก็ยังลุกขึ้นมาแดกว่าปัญญาปัญญาคุมามามไม่แปลกแต่ว่าทำให้มึงอ้วนมีคนพยายามถามอาจารย์เจอนะอาจารย์จะทํายังไงดีให้หนูหายอ้วนเลิกแดกสิจ๊ะมึงยังแดกไม่เลิกมึงจะหายอ้วนได้ไงคําถามประมาณนีนะ้อันนี้หมดเวลาแล้วนะเพราะว่ามันชั่วโมงหนึ่งพอดี ก็ขออนุโมทนากับผุท่านทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังทมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทําความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความทุกข์อยู่อาจารย์ขอหน่อยอวยพรให้พ้นจากความทุกข์ไปด้ดีใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้สามารถประคับประคความสุขนั้นไปได้เรื่อยๆใครที่ยังไม่สามารถผ่านพ้นจากวิติการในการใช้ชีวิตยังติดปัญหายังมีความลําบากลําบนในชีวิตอตาม ขอให้สามารถหาทางออกทางแก้ด้วยการอาศัยปัญญาพึ่งตนพึ่งธรรมแล้วสามารถแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตนั้นไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ทำจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทุนนากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะอนุโมทนาจ้า